กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาชมสวนกล้วยกับเงาะเฒ่านะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องสุผู้สุคน ที่ แวะเวียนมาหาเงาะเฒ่าเนาะครับเนาะ นี่ล่ะสวนสวนกล้วยเงาะเฒ่าผู้หายตัวดำๆนี่แหละครับเบิ่งเอานะครับเนาะ นี่อ่าเงาะเฒ่าก็ปลูกไว้หลายอย่างหลายแนวนะครับเนาะ มีอันนี้อันนี้ก็ องุ่นสวนอันน่ะองุ่นนะครับเนาะองุ่น องุ่นไร่เมล็ดแต่ว่าบ่ได้ผลเลยครับ อันนี้มีแต่กล้วยนะได้ผลเนาะครับเนาะ อ่า มาชมสวนเนาะครับเนาะอ่าเงาะเฒ่าก็มักอยู่ตาม อ่าตามตอกตามสวนนี่แหละครับ ฝากนะนะครับเด้อฝากกดติดตามเงาะเฒ่าผู้หายตัวดำๆนี่เด้อครับเด้อฝากไว้น้ำออมอกออมใจคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องสุผู้สุคนเนี่ยนะครับเด้อ กะ วิว วิวแถวบ้านเงาะเฒ่าก็เป็นจังซี่ล่ะครับมีแต่ป่ากล้วยล่ะเงาะมักป่ากล้วยนะนี่นี่นี่กล้วยนี่มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิมามาช้อเอาก็มาช้อเด้อครับเด้อ นี่ล่ะ กล้วยกล้วยน้ำว้านะครับเนาะตัวนี้กล้วยน้ำว้านะครับเนาะ นี่ล่ะ <coughs> เดี๋ยวสิพาพาอันนั้น อันนั้นพี่น้องไปเบิ่งหมากอีหยังนี่ก็อัน พี่น้องเคยเห็นบ่หมากหมากหมากเขาเอิ้นหมากหยังบ่นี่ มันเป็นหมาก อันนี้ หมากน้อยๆผมอันนั้นเงาะเฒ่าก็บ่รู้เนาะครับเนาะ นี่นี่ครับเขาเขาเอิ้นหมากหยังบ่ ต้นอิหยังเนาะครับนี่เนาะนี่หมาก <coughs> นี่ นี่มันเป็นลูกจังซี่นะครับ ลูกลูกกระป๊อกกระแป๊กนะครับ อันนี้นะครับ นี่ก็แถวแถวบ้านเงาะเฒ่านะครับ เป็น บรรยากาศจังซี่ล่ะครับนี่ร่มรื่นดีนะครับนะเงาะเฒ่าก็มักอยู่ตามตามป่าตามหยังนี่แหละครับ เสียงไก่ก็ขันออกแอกออกแอกอยู่เนาะนี่นะครับ นี่ นี่นะครับเด้อนี่มาเบิ่ง นี่สวน สวนเงาะเฒ่านะครับเนาะ <coughs> นี่แถวนี่แหละครับ มีต้นแต่ต้นมะม่วงแหละครับมะม่วง นี่แหละแถวนี้นะครับ นี่กะ <coughs> อันนั้น โอ้ยตัวหยังนั่นเห็นไหมพี่น้องเบิ่งเบิ่งนั่นตัวตัวกระรอกพุดพุดพุด พุดพุดครับตัวกระรอกมันมัน มันเป็นตอบๆอยู่นะครับพุดมันขึ้นไปเทิงต้นต้นหว้านะครับฮู้จักต้นหว้าบ่ครับต้นหว้ามันก็อันนั้นอันนั้น คันพี่น้องฮู้จักบักผีพวนก็สิฮู้ต้นหว้าเนาะครับเนาะ อันนั้นต้นหว้านะอันนั้นเงาะเฒ่ามากมากนะบักหว้าบักหว้ากับบักผีพวนนี่ อันนั้นเงาะเฒ่ากินเป็นอาหารหลักนะครับเนาะ อ่า แต่ว่าตัวนี้นี่เงาะเฒ่าบ่ฮู้อีหลีว่ามันเป็นหมากอิหยัง อันนั้นแต่ว่าเปรี้ยวเปรี้ยวแหละพี่น้องนี่นี่ หมากน้อยๆเขาเอิ้นหมากอิหยังนี่นี่มัน มันเป็นจั่งซี้คือหมากหยังผมผมก็บ่รู้เนาะครับเนาะ อืมนี่แหละครับ มันก็บ่รู้นะผมลองชิมมันก็เปรี้ยวเปรี้ยวนี่มันอยู่ตามไร่ตามสวนนี่แหละครับ นี่ก็แถวบ้านบ้านเงาะเฒ่าก็มีแต่ป่าแต่หยังนี่ล่ะมีเคียบักผีพวน เคียบักม่วง มีแต่ผักแต่หญ้าบ่ได้บ่ได้ซื้อเขากินนะครับ ร้อยเขากินนะ ก็เบิ่งเนาะครับเนาะ บรรยากาศร่มรื่นเมื่อคืนฝนก็ตกเนาะครับเนาะ นี่นะครับ <coughs> อันนั้นบรรยากาศนะครับ อากาศร่มรื่นดี มาเด้อครับเด้อมากินหมากผีพวนนำเงาะเฒ่า ถ้าผู้ใดบ่เคยฮู้จักหมากผีพวนนี่มาบ้านเงาะเฒ่านี่ฮู้เลยนะครับหมากผีพวนคือหมากหยัง หมากตองแลงกับหมากผีพวนนะครับเนาะ ปูนกับต้นหว้า พู้นล่ะครับต้นหว้า <coughs> อันนี้เป็นเป็นผักขี้เหล็กนะครับต้นขี้เหล็กนี่หลายครับนี่ ขี้เหล็กนี่หลายหลายเงาะเฒ่าก็เอาไปกินเป็นกับ กับข้าวกับหยังนะครับนะเงาะเฒ่ากินแต่จั่งซี้ล่ะ คันออกไปเมืองแหน่ก็ไปติดโควิดก็เลยบ่อยากออกไปอีกแล้ว นี่แหละครับ บรรยากาศแถวบ้านเงาะเฒ่าก็จั่งซี้ล่ะ อยู่ตามตรงตามป่าเนาะนี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บผักขี้เหล็กไปแจ่ว ไปป่นเพิ่นว่านะผักขี้เหล็กไปป่นเนาะ ป่นก็แซ่บเด้ครับ ฮู้จักป่นผักขี้เหล็กบ่น้อเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ยอดผักขี้เหล็กมันกำลังขึ้นนะอันนั้นนี่ยอดผักขี้เหล็ก นี่แหละครับยอดผักขี้เหล็กเนาะอันนั้นเงาะเฒ่าก็ฮู้แต่ผักขี้เหล็กนั่นล่ะ ผักอื่นก็บ่ฮู้ดอกอาหารหลักเงาะเฒ่าก็กินพวก หมากผีพวนหมากตองแลงนี่แหละครับเป็นหลักๆเนาะครับเนาะ ของหวานเงาะเฒ่า ฝากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อฝากมาเก็บหมากตองแลงนำเงาะเฒ่าเนี่ยผู้ให้ตัวดำๆเนี่ยแหละครับฝากไว้น้อมอ้อมอกอ้อมใจคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ ผู้ให้ตัวดำๆบ่มีผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดพันธุ์หรอกนะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามาแวะเวียนมากดเลิฟๆให้เงาะเฒ่านะครับเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามีเด้อครับเด้อร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาเด้อครับเด้อ ก็ให้ ร่ำรวยเงินทอง ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับเนาะก็นี่ล่ะแถวบ้านเงาะเฒ่าก็เป็นจั่งลักษณะจั่งซี้เนาะสุดท้ายนี้ก็เงาะเฒ่าก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับสวัสดีครับ